สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกู้คืนบัญชี Facebook นะครับในกรณีที่เราลืมรหัสผ่านของ Facebook ที่เราเคยใช้สมัครไปนะครับทีนี้แต่เรายังจำอีเมลได้เนาะเพียงแต่ว่าเราจำรหัสผ่านที่จะเข้าถึงอีเมลเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการกู้คืนเนี่ยให้เราไปโหลดตัวแอปพลิเคชัน Google Chrome มาก่อนนะครับแล้วเราก็คลิกเข้าไปที่ Google Chrome นะครับอย่างของผมเนี่ยคืออยู่ที่มุมซ้ายล่างเนี่ยนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปที่แอปนี้นะครับแล้วคลิกเข้าไปที่ลิงก์ Facebook นี่นะครับแต่ถ้าไม่มีลิงก์นี้ให้เรา search เข้าไปใน Google ก่อนนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ Facebook เพื่อจะเข้าสู่หน้าล็อกอินนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นหน้าล็อกอินใช่ไหมครับแต่ทีนี้เราล็อกอินไม่ได้ครับเพราะว่าเราจำ password ของเราไม่ได้เพราะนั้นให้เรากด ตรงลิงก์ด้านล่างนะครับที่เขียนว่า ลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับแล้วทีนี้เขาจะให้ป้อนหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณทีนี้ เราไม่สามารถเข้า เบอร์มือถือได้เนาะเราก็แต่เราสมัครถ้าเราสมมติเรากรณีที่เราสมัครด้วยอีเมลอ่ะให้เราค้นหาด้วยอีเมลหรือชื่อของเราแทนทีนี้ของผมอ่ะผมจะคลิก ลิงก์ด้านล่างเนี้ยแล้วก็จะใช้ อีเมลที่ผมเคยสมัครเอาไว้นะครับ พอคีย์อีเมลเสร็จนะครับก็กดค้นหานะครับ มันก็จะขึ้นบัญชี ให้ป้อนรหัสผ่านของคุณใช่ไหมครับ ทีนี้เราป้อนรหัสไม่ได้เพราะเราไม่รู้รหัสผ่านทีนี้ให้เลือกข้างล่างครับที่ว่ารับรหัสแทน พอคลิกแล้วรับรหัสแทนเนี่ยมันก็จะส่งไปที่อีเมลของเราถูกไหมแต่อีเมลของเราก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเราไม่รู้รหัสที่จะเข้าถึงอีเมลได้ เพราะฉะนั้น ให้เราเลือกตรงที่ลิงก์ด้านล่างสุดนะครับที่เขียนว่าเข้าใช้งานไม่ได้อีกใช่ไหมให้เราคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้มันจะเป็นขั้นตอนการกู้คืนบัญชีแล้วก็คือ ในหน้านี้เขาก็จะบอกว่า ต้องการความช่วยเหลือในการเข้าถึงอีเมลใช่หรือไม่ใช่ไหมเขาใช้ question mark นะครับแล้วก็หากคุณทำรหัสผ่านอีเมลของคุณหายให้ทำตามลิงก์ใดลิงก์หนึ่งด้านล่างเพื่อเรียนรู้วิธีการตั้งรหัสผ่านของคุณใหม่กับผู้ให้บริการอีเมลหลักมันก็จะแบ่งเป็นอีเมล Windows Live Hotmail แล้วก็ Yahoo Mail ถูกไหมครับนี้ ของเพื่อนเพื่อนเป็นอันไหนก็เลือกอันนั้นนะครับของผมเป็น Hotmail ผมก็จะเลือกอันที่2นะครับ ปึ๊บ แล้วทีนี้เขาก็จะถามว่าเราจะกู้คืนบัญชีของเราเนี่ยบัญชีไหนใช่ไหมครับก็คือให้เรากรอกบัญชีที่เราจะกู้คืนไปครับ นี่ผมก็จะกรอก เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปครับ ทีนี้เขาก็จะบอกว่ารหัสรักษาความปลอดภัยอ่ะจะส่งวิธีการใด ทีนี้เราก็ไม่มีอีเมลที่จะให้ส่งไปเนาะเพราะว่าเราเข้าถึงอีเมลไม่ได้สักอันเลย ให้เรากดที่คำว่าฉันไม่มีหลักฐานเหล่านี้นะครับ ปุ๊บ ทีนี้เขาจะบอกว่าเป็นการกู้คืนบัญชีของคุณเขาบอกคุณกำลังพยายามกลับเข้าไปใช้บัญชี Microsoft ใด ช่องแรกมันก็ขึ้นบัญชี Microsoft ที่เราต้องการจะกู้คืนถูกไหมครับ อันต่อมา เขาจะถามเราว่าเราควรติดต่อคุณที่ใดก็คือหมายถึงเขาจะติดต่อเราผ่านอีเมลไหนได้บ้าง เราก็พิมพ์อีเมลที่เราใช้งานได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับพอใส่เสร็จแล้วมันจะมีให้ Verify ตัว อักษรนะครับ ให้เราใส่อักษรที่เราเห็นเข้าไปนะครับ แล้วก็กดถัดไป ทีนี้พอกดถัดไปปุ๊บเขาก็จะส่งรหัสเนี่ยเข้าไปที่อีเมลของเรา ที่เราใช้งานได้นะครับ แล้วก็กลับไปที่อีเมลของเรานะครับ ขอกลับเข้าไปที่อีเมลก่อน ในอีเมลของผมนี่นะครับนี่มันก็จะมีว่าทีมงานบัญชี Microsoft นะครับ ส่งรหัสรักษาความปลอดภัยบัญชีมาให้นะครับพอเลยคลิกเข้าไปนะครับ นี่ เขาก็จะส่งว่า โปรดใช้รหัสความปลอดภัยต่อไปนี้กับบัญชีที่เรา ลืมรหัสนะครับเนี่ยเขาก็ส่งรหัสความปลอดภัยมา เราก็เอากลับเข้าไปใส่ นะครับ แล้วก็ตรวจสอบ พอกดตรวจสอบปุ๊บ ทีนี้เขาก็จะให้เราใส่ข้อมูล ในการกู้คืนนะครับ ให้ใส่ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วก็ประเทศ แล้วก็จังหวัดรหัสไปรษณีย์ ให้ใกล้เคียงกับข้อมูลที่เราใช้ในการสมัครอีเมลมากที่สุดนะครับ อีเมลตัวที่เราลืมรหัสไปอะครับ ซึ่งถ้าเรา ใส่ไม่ตรงหรือไม่ใกล้เคียงอ่ะมันก็จะกู้คืนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ใกล้เคียงอ่ะมันก็จะกู้คืนได้ แต่บัญชีของผมอันเนี้ยที่สาธิตให้ดูอ่ะผมไม่ได้จะกู้คืนหรอก เพราะว่า ผมรู้อยู่แล้ว ทีนี้ พอเพื่อนๆมาถึงหน้านี้เพื่อนๆก็ไปตาม step ต่อไปได้เลยครับ มันก็จะเป็นการกู้คืนบัญชีแล้ว ถ้าเพื่อนๆกู้คืนได้สำเร็จ เราก็จะได้รหัสผ่านในการเข้าอีเมล แล้วก็ไป set password ใหม่ได้เลยนะครับ แต่ของผมอันนี้ขอจบไว้ตรงเท่านี้นะครับ เพราะว่าอีเมลของผมไม่ได้ต้องการกู้คืนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ